สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีหนังสือ หลวงพ่อเกษม เขมโกมาแนะนำครับ เป็นหนังสือปกแข็งนะครับ เนี่ยฮะด้านในเดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ปกแข็งเล่มหนา มีพระยอดนิยมของหลวงปู่นะครับ หลายรุ่นพระบูชาพระกิ่งอวโลติเกศวรเนี่ยฮะรูปหล่อ มีให้ดูเยอะเลยครับ เยอะมาก นะฮะ เล่มหนาเนี่ย ตอนนี้จองกัน 2,000 บาท ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อตามคำอธิบายนะครับ หรือแอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอ ราคาไม่ถึง 2,000 นะครับ พันกลางๆนะครับ พร้อมส่ง EMS ให้ ท่านใดสนใจก็ ลองดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูด้านหลังด้วย มีด้านหลังมีลายมือ เล่มหนาดีครับ เอาไว้เป็นศึกษาช่วงนี้พระหลวงพ่อเกษมกำลัง ขึ้นนะครับ หลายรุ่นหลายแบบกำลังขึ้นเอาไว้เป็นตำราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ